นี่แล้วก็กองมะเจาะลงไปเลยอืมเขาใส่หมูแดงเราใส่หมูขาว ตักวาง เนี่ยเริ่มเหมือนแล้วเริ่มเหมือนแล้วพริกขั่วคั่วเองอย่าใส่เยอะเผ็ด แถม อันนี้แถมแถมแม่ค้าใจดีแถม ปิดท้ายด้วยมะนาวสักซีกหนึ่ง น่ากินไหมอ่านี่เลยเบื่อข้าวแต่ไม่เบื่อทุกคนนะคะค่ะวันนี้ค่ะมากับเมนูเส้นเมนูก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยจ้าแล้วก็ทำง่ายๆวัตถุดิบน้อยๆไม่ยุ่งยากทำตามกันได้ง่ายได้มากเลยการเอ่ยชื่อก๋วยเตี๋ยวนี้ขึ้นมาปุ๊บนะอือหือเฮ้ยไม่ได้กินนานแล้วเฮ้ยอยากกินน่ะเฮ้ยมันอร่อยเฮ้ยมันทำง่ายอ่านี่เลยค่ะวันนี้นะคะ กานจะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวปากท่อในแบบของกานเนาะก๋วยเตี๋ยวปากท่อแบบนี้ถ้าสมัยก่อนนะเขาจะขายบนรถไฟเนาะอืมมันจะอยู่ข้างทางรถไฟห่อห้าบาทเออมีเส้นอยู่กระยุ้มนึงแล้วก็มีหมูอยู่ชิ้นหนึ่งมีกุ้งแห้งอยู่ตัวประมาณเนี้ยเออก็สมราคา กานก็จะเพิ่มเติมในส่วนของการที่อยากกินเนาะเราทำกินเองเราสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้อ่านี่เลยค่ะวันนี้นะคะวัตถุดิบที่กานใช้ค่ะอ่าอันนี้กานจะใช้เป็นลูกชิ้นหมูบอกแล้วถ้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวปากท่อจริงๆไม่มีหรือบางเจ้าใจดีอาจจะใส่มาให้สักลูกหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีเส้นเล็กหมูสันนอกรากขึ้นช่ายแล้วก็รากผักชีกระเทียมจีนครึ่งหัวใบเตยแค่นี้มันก็จะเป็นน้ำซุปและกระเทียมเจียวนะวัตถุดิบคร่าวๆมีเท่านี้ค่ะเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบอีกทีหนึ่งตรงหน้าเตานะเออรับรองค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวลวกที่อร่อยอร่อยในครัวอีกแล้วจ้าไปค่ะลงมือทำกันค่ะ อันนี้การตั้งน้ำไว้เสร็จแล้วกานจะเอาหมูค่ะลงมาต้มต้องล้างให้สะอาดเนาะกานก็จะใช้น้ำที่ต้มหมูนี่แหละเป็นน้ำซุปต่อไปเอาก่อนอื่นค่ะตั้งน้ำให้เดือดประมาณนี้กานก็ใส่หมูลงไปต้มใส่ลงไปทั้งชิ้นเลยเนาะเดี๋ยวเราต้มหมู อย่างกานชอบมากเลยหมูต้มอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยใส่เกลือลงไปสักหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวบีบใส่ลงไปเล็กน้อย ตามด้วยเครื่องนี้ใส่ลงไปเลย ฮ่า เราก็จะได้น้ำต้มหมูแบบนี้แล้วนะต้มไปค่ะต้มให้หมูสุกนะระหว่างที่การรอหมูต้มสุกไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนอื่นกันต่อ เดี๋ยวกานจะมาทำกระเทียมเจียวกันเนาะนี่กานอยากจะโชว์อันนี้กากเจียวกากเจียวแคบหมูพองๆแบบนี้นะการทำคลิปเต็มให้หมดแล้วเนาะย้อนชมได้ค่ะเอากระเทียมลงมาเจียวเนาะใส่น้ำมันพอประมาณ ค่ะเจียวไปได้สักพักหนึ่งละ รู้สึกว่ากระเทียมมันเริ่มแบบมีความเบาๆเนาะกานก็จะใส่เกลือลงไปในกระเทียมเนี่ยนิดนึงแค่ปลายช้อนแล้วก็เจียวต่อ เจียวไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่อยๆเจียวเจียวใจเย็นๆ เจียวไปเจียวมาแป๊บเดียวกระเทียมเริ่มมีสีเหลืองแล้วนะ เอาค่ะประมาณนี้นะ ค่ะการก็จะแยกกระเทียมขึ้นมาก่อนสักส่วนหนึ่งการจะเก็บเป็นกระเทียมแบบกระเทียมต่างหากเนาะ ค่ะการเบาไฟลงเลย เนี่ยตักขึ้นมาหากระชอนตาถี่มาตักขึ้นมาปุ๊บแล้วก็กระจาย กระจายแบบนี้เลย ให้เพื่อนปิดแก๊สเลยก็ได้ ของการช้าไปนิดนึง ไม่เป็นไร อืมการก็จะได้กระเทียม เจียวแบบนี้เนาะการก็จะเอาในส่วนของกากหมูอะใส่ลงไป นี่การก็จะได้น้ำมันกระเทียมเจียวแบบนี้พร้อมกากเจียวแบบนี้นะคะเอาไว้ใช้ต่อไป อันนี้ก็รอให้มันสะเด็ดน้ำมัน <laughs> เนี่ยค่ะประมาณนี้ กากเจียวของการจะเอาแช่น้ำมันแบบนี้ไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวการจะใช้ในส่วนของน้ำมันกระเทียมเจียวไปค่ะเท่านี้เองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการก็จะได้เป็นกากเจียวน้ำมันกระเทียมกับกระเทียมเจียวแบบนี้ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะการก็ต้มหมูมานะเนี่ยเดี๋ยวกันมาเช็คดูอ่าโอเค หมูสุกแล้วเนาะเนี่ยค่ะประมาณนี้ เอาหมูขึ้นเสร็จแล้วเอาหมูไปหั่นเนาะ อ้าวทีนี้ก็เหลือแต่น้ำซุปมาค่ะการจะใช้น้ำต้มหมูนี่แหละเป็นน้ำซุปเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กระดูกหมูเนาะการก็จะใช้ตัวช่วยใช้เป็นคนอซุปก้อนใส่ลงไปหนึ่งก้อน การจะใส่ซอสปรุงรสสักประมาณสองช้อน น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อน นี่น้ำซุปง่ายๆเราไว้กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวปากท่อแล้วนะทำกินเองเราต่อยอดได้ อืมหอมกลมกล่อมสดชื่นใจและนี่แค่นี้ค่ะคล่องคลอแล้วไปค่ะเดี๋ยวไปทำในส่วนอื่นต่ออ่ามาตั้งน้ำรอเอาเส้นลวก ระหว่างที่การรอน้ำเดือดนี่ค่ะการก็จะมาทำในส่วนนี้ไว้อันนี้ส่วนของกากเจียวเนาะแล้วก็พร้อมน้ำมันพอเวลาเราลวกเส้นเสร็จเราก็เอาเส้นอะมาคลุกกับอันนี้นี่เลยเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะหอมๆค่ะน้ำเดือดปุ๊บการก็จะเอาเส้นนะคะเป็นเส้นเล็กการจะลวกเผื่อไว้เลย อืม เอาให้มันพอดีกับสมาชิกที่บ้านเนาะ วิธีการลวกเส้นง่ายๆให้น่ากินแล้วก็เส้นมีความเหนียวนุ่ม น้ำเดือดๆใส่ต้มลงไปเลย เนี่ยคนๆไปคนมานะรู้สึกว่าเส้นมันนิ่มเส้นได้ที่แล้วเส้นอ่อนตัวแล้วนะประมาณนี้ค่ะแล้วก็การก็จะใส่ในส่วนของน้ำเปล่าเทกลับลงไป เนี่ยให้น้ำหยุดเดือด เนี่ยวิธีการนี้จะทำให้เส้นอะมีความเหนียวนุ่ม นี่ แล้วก็เส้นมันจะไม่อืดไม่บวมไม่บานนี่ลองทำกันดูนะ นี่น้ำเดือดกลับขึ้นมาอีกรอบนึงเราก็จะตักเส้นขึ้นเลย เส้นที่การเอาขึ้นมาแล้วการก็จะมาใส่กระมังที่การเตรียมกระเทียมเจียวไว้เนาะใส่ลงไปหลังจากนั้นการก็จะคลุกเส้นนี่ คลุกเส้นแบบนี้นะคะเตรียมรอไว้เลยใครไม่มีกากเจียวไม่เป็นไรค่ะ น้ำมันที่คลุกก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะเนาะ โอเคค่ะประมาณนี้เราก็เตรียมในส่วนของเส้นไว้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลวกลูกชิ้นต่อค่ะลวกลูกชิ้นตามปกติได้เลยน้ำร้อนก็ใส่ลูกชิ้นลงไป ค่ะได้ที่แล้วเราก็ตักลูกชิ้นขึ้น เรียบร้อยแล้วไปประกอบร่างเป็นก๋วยเตี๋ยวลวกอร่อยๆกินกันค่ะ ได้เวลาประกอบร่างแล้วนะนี่กันว่าใช้มือคลุกแบบเนี้ยดีกว่าเห็นไหมให้ดูเส้นเส้นมันจะไม่กอดมันจะไม่ติดกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีความแบบหอมๆกระเทียมเจียวแล้วก็มีความกรุบๆกับกากเจียวแบบนี้เนาะค่ะมาค่ะเดี๋ยวการจะมาจัดลงจานไม่ได้จานหรอกอันนี้ของการมันเป็นถาด <laughs> มาจัดมาดูความน่ากินกันจ้า นี่แล้วก็กองมะเจาะลงไปเลยแบบนี้นะคะ มากน้อยเอาตามสมาชิกที่บ้านเลยเนาะ หยิบติดกากมั่งไม่ติดกากบ้างอ่ะแบบไม่ตั้งใจอ่ะเอออารมณ์ประมาณว่าไม่ตั้งใจนี่ประมาณนี้มักน้อยนะกินน้อยๆอันนี้การแค่ว่าประกอบให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ในส่วนของหมูค่ะการก็จะหั่นแบบนี้ไว้อย่าหั่นทิ้งไว้นะหมูต้มอ่ะถ้าหั่นทิ้งไว้อ่ะมันจะแข็งพอเวลาเราจะกินเราก็ทยอยหั่นเอาแบบนี้นะแต่ส่วนมากอ่ะยังไม่ทันแข็งหมดก่อนทีนี้เราก็วางเลยค่ะเอาลูกชิ้นวางอ่ามากน้อยตามชอบเนาะ เราชอบแบบว่าเออลูกชิ้นจุกๆเยอะๆอย่างนี้เราก็วาง หมู อ่าที่เขาขายมีอยู่สองชิ้นเจ็บใจอ่านี่ ใส่ไปเลยค่ะทำกินเองจุกๆอืมเขาใส่หมูแดงเราใส่หมูขาว เอาค่ะต่อไปอะไรอีกยังไม่พอในส่วนของลูกชิ้นก็ใส่เข้าไปมากน้อยตามความชอบเครื่องถั่วป่นนะถั่วคั่วป่นแบบนี้ ตักวางเนี่ยเริ่มเหมือนแล้วเริ่มเหมือนแล้ว พริกขั่วคั่วเองอย่าใส่เยอะเผ็ด อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายเนาะต้นหอมผักชีเราก็เอาโรยด้านบนนี้ นิดหน่อย นี่อันนี้ กากหมู แถม อันนี้แถมแถมแม่ค้าใจดีแถม ใครมีกุ้งหงกุ้งแห้งเนาะใส่ได้ อ่ะแต่ว่าวันนี้กานไม่ใส่ละพอละมันจะแน่นไปหมดละปิดท้ายด้วยมะนาวสักซีกหนึ่ง นี่แนมๆแบบนี้ไป เอาค่ะใครจะเพิ่มผักนะแล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะกองมะเยาะอย่างเงี้ย <laughs> นะตามที่เขาขายห่อห้าบาทไอ้นี่เราทำกินเองค่ะจัดแบบจุกๆเลยค่ะใครจะนอกเหนือจากการกว่านี้ก็ได้นะยังขาดอีกหนึ่งอย่างอะไรรู้ป่ะน้ำซุปน้ำซุปหอมๆจ้าหอมจากใบเตยเนาะเราก็พอเวลาเราจะกินคู่เราก็ตักน้ำซุป ค่ะ นี่ค่ะก็จะมีน้ำซุปนะไว้สดร้อนๆคล่องคอค่ะกานก็จะใส่ ต้นหอม ผักชีโรยหน้า กระเทียมเจียวนิดนึง นี่ประมาณนี้จ้า น่ากินไหมอ่านี่เลยพอเวลาเราจะกินก็คลุกๆเคล้าๆนะนี่ตักก๋วยเตี๋ยวคำหนึ่งน้ำซุปคำหนึ่งโอ้โหชื่นใจเลยจ้า ลองทำกันดูนะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่ลวกๆต้มๆนิดเดียวเองแป๊บเดียวค่ะได้กินแล้วก๋วยเตี๋ยวลวกหรือก๋วยเตี๋ยวปากท่อฉบับบ้านๆจ้าฉบับในครัวเรือนเออเออประมาณนี้ดีกว่าใครเห็นของกานแล้วแบบเฮ้ยเอาไปเป็นแนวทางเอาไปต่อยอดเอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะคะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆอยู่กับบ้านหอมๆฟุ้งๆกันนะคะมาแบ่งปันกันอีกค่ะเผื่อใครคิดเมนูไม่ออกกดติดตามช่องดีกว่ากินดินไว้นะคะเดี๋ยวกานจะมาลงคลิปให้ทุกวันเลยอ่าช่วงนี้ลงทุกวันอ่าลงทุกวันมาประมาณกี่ปีแล้วตั้งแต่ทำช่องมาเลย สองสาม ปีละ <laughs> เอาค่ะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ